รู้หรือไม่ว่าอุตสาหกรรมอาหารนั้นมีความเปราะบางแค่ไหน การปนเปื้อนแม้เพียงนิดเดียวก็อาจนำไปสู่ความเสียหายทั้งสายการผลิตได้อย่างง่ายดาย ยกตัวอย่างการปนเปื้อนของซัลโมเนลลาในกรณีของ Peanut Butter of America เมื่อปี สองพันเก้า ทำให้บริษัทนั้นล้มละลายได้เลยทีเดียวครับ ดังนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มจึงต้องมีความปลอดภัยและมีความแม่นยำในระดับสูง โดยเฉพาะชิ้นส่วนที่ช่วยในการขับเคลื่อนและอยู่ในทุกช่วงเวลาของการแปรรูปอาหารอย่างมอเตอร์เกียร์ จึงจำเป็นต้องเคลื่อนไหวและใช้ความเร็วได้อย่างเหมาะสมกับประเภทอาหาร เช่น เครื่องดื่ม อาหารแห้ง หรืออาหารกระป๋อง เพื่อคงประสิทธิภาพในการทำงาน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแนะนำสินค้าอุตสาหกรรม by SuperSource ผมทศทิพย์สุนสาธร Content Creator จาก Modern Manufacturing และผู้ดำเนินรายการพอดแคสต์ดรหมีทอล์ก ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับมอเตอร์เกียร์ มอเตอร์เกียร์คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมรอบการทำงานของการเคลื่อนที่วัตถุให้มีความเสถียร เช่น สายพานลำเลียงสินค้าเป็นต้น โดยอาศัยหลักการทำงานจากมอเตอร์เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานกล เพื่อทำให้วัตถุสามารถเคลื่อนที่ได้ และฟันเฟืองหรือเกียร์จะทำหน้าที่ลดรอบความเร็ว และทดรอบแรงบิด การจะเลือกใช้มอเตอร์เกียร์ให้ตรงกับความต้องการ และการใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพ จะช่วยให้การผลิตของคุณนั้นราบรื่น ต่อเนื่อง ไม่มีสะดุด ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นครับ ถ้ายังนึกกันไม่ออกนะครับ ว่ามอเตอร์เกียร์จะเป็นปัญหาในการแปรรูปอาหารได้ยังไง ลองนึกถึงการบรรจุเครื่องดื่มที่มีการเคลื่อนที่เร็วเกินไป ของเหลวอาจจะกระชอกไหลออกติดอยู่ที่เครื่องหรือขวดข้างๆ ทำให้เกิดโอกาสในการสะสมของแบคทีเรีย ในขณะเดียวกัน ปริมาตรของเครื่องดื่มอาจจะไม่ตรงตามข้างขวดที่ระบุไว้ ทำให้เกิดปัญหาด้านมาตรฐานการผลิต หรือในกรณีของการแปรรูปอาหาร หากมอเตอร์เกียร์เป็นที่สะสมของฝุ่น ตะกอน และคราบต่างๆ การหมุนของมอเตอร์เกียร์อาจจะกระจายสิ่งเหล่านี้ให้ไปปนเปื้อนกับสภาพแวดล้อม และสัมผัสกับอาหารได้โดยตรง คุณรู้หรือไม่ครับว่า ความสำคัญของมอเตอร์เกียร์ที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในอุตสาหกรรมอาหาร มีความสำคัญอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ การออกแบบมอเตอร์เกียร์ที่ดีเนี่ยต้องถูกออกแบบให้สอดคล้องกับหลักความปลอดภัยทางด้านอาหารครับ การทำงานของเครื่องจักรไม่ว่าจะเป็นสายพานหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องต้องเคลื่อนไหว ล้วนทำให้เกิดการสึกหรอได้ทั้งสิ้นครับ วัสดุสำหรับมอเตอร์เกียร์จึงต้องแน่ใจว่าแม้จะมีการสึกหรอเกิดขึ้น แต่พื้นผิววัสดุต้องไม่เกิดการสะสมหรือการก่อตัวของสิ่งสกปรกต่างๆ นอกจากนี้ยังต้องรองรับการใช้งานร่วมกับสารหล่อลื่นสำหรับอุตสาหกรรมอาหารโดยเฉพาะ ที่มีคุณสมบัติแตกต่างจากสารหล่อลื่นทั่วๆไปอีกด้วย เช่น ความทนทานต่อความร้อน และระดับความปลอดภัยของสารเคมีเมื่อสัมผัสกับอาหารเป็นต้น ประการต่อมานะครับ คุณสมบัติความทนทานภายใต้สภาพแวดล้อมของอุตสาหกรรมอาหาร นอกจากความชื้นซึ่งเป็นปัญหาสำคัญแล้วเนี่ย ปัจจัยอื่นๆ อาทิ อุณหภูมิที่ไม่แน่นอน เช่น บางที่ร้อนเกินไป บางที่ก็เย็นจัด หรือบางที่ก็มีฝุ่น มีไอละอองเยอะ สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของมอเตอร์เกียร์ได้โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นอัตราการสะสมความร้อน การสึกหรอที่เกิดขึ้น ตลอดจนความสามารถในการทนทานต่อการกัดกร่อนของสารเคมีหรือสารอนินทรีย์สารอินทรีย์ต่างๆในกระบวนการ นอกจากนี้นะครับ ความต่อเนื่องสม่ำเสมอในการทำงานมอเตอร์เกียร์ที่ดีนั้น ต้องไม่ทำให้เกิดการสูญเสียของเวลา ซึ่งเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดในอุตสาหกรรมอาหารเลยครับ การทำงานที่ไม่สม่ำเสมอของมอเตอร์เกียร์นั้นทำให้ไม่สามารถคาดการเวลาที่แม่นยำในการทำงานได้ครับ ซึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อการรักษาคุณภาพในกระบวนการผลิตอาหารโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการเน่าเสียของอาหาร การอยู่ในสายพานที่นานเกินไปในสภาพแวดล้อมของอุตสาหกรรม ก็จะเพิ่มโอกาสในการปนเปื้อนได้อีกด้วยเช่นกันครับ ในส่วนของงานซ่อมบำรุงนะครับ หรือการเปลี่ยนมอเตอร์ที่ทำได้ยากเนี่ยเมื่อเกิด downtime ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาเนี่ยจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่แย่มากๆขึ้นครับ ซึ่งเป็นการรวมเอาผลลัพธ์จากการที่เกิดการเน่าเสียและการปนเปื้อนไว้ด้วยกัน ทั้งยังเพิ่มโอกาสนะครับที่การปนเปื้อนเหล่านี้จะยึดแน่นกับเครื่องจักรและอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับผม คุณสมบัติเหล่านี้ของมอเตอร์เกียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่เน้นความปลอดภัยทางอาหาร คุณสมบัติในการทำงานที่มีเงื่อนไขเฉพาะ และประสิทธิภาพในการทำงานที่สม่ำเสมอ ล้วนเป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยสามารถควบคุมคุณภาพในการผลิตหรือแปรรูปได้ ในขณะเดียวกันนะครับ การทำงานที่ไร้ความสม่ำเสมอของมอเตอร์เกียร์เนี่ยสามารถส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของอาหารได้ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณความผิดเพี้ยนของรูปทรงรูปลักษณ์ที่เกิดขึ้น หรือในท้ายที่สุดส่งผลต่อความเชื่อมั่นในตัวสินค้าของผู้บริโภคที่เกิดขึ้นได้โดยตรงครับ และจะนำไปสู่การปิดกิจการได้ง่ายๆเลยนะครับหนึ่งในแบรนด์ดังนะครับที่ออกแบบมอเตอร์เกียร์บนพื้นฐานของความคิดดังกล่าว และได้การยอมรับจากทั่วโลกนั่นก็คือแบรนด์ Motovario ครับและถ้าพูดถึงในประเทศไทยนะครับ Motovario เนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญอย่าง Vanich Group ครับผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบส่งกำลังและเครื่องพ่นไฟในงานอุตสาหกรรม มีชื่อเสียงยาวนานมากกว่า สามสิบ ปีแล้วครับผม มีสินค้าและบริการครอบคลุมด้านระบบส่งกำลังและเครื่องพ่นไฟในงานอุตสาหกรรม โดยมีพื้นฐานจากแบรนด์ยุโรป แล้วก็มีราคาที่จับต้องได้ แล้วก็มีราคาสมเหตุสมผลมากๆครับ มีผลิตภัณฑ์คุณภาพจากหลากหลายแบรนด์นะครับ อาทิเช่น Electrim จี พี จี เอฟ ไอ เอ็ม เอ็ม Warmac Ventex Venezeti และแบรนด์ Motovario ครับ ซึ่งแต่ละแบรนด์ที่กล่าวมานั้นนะครับ เป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกในด้านระบบส่งกำลังของงานอุตสาหกรรม อย่างแบรนด์ Electrim นะครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ได้ทั้ง หนึ่ง เฟส และ สาม เฟสครับผม เป็นมอเตอร์เบรกนำเข้าจากประเทศโปแลนด์เลยนะครับ เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมทุกประเภทที่มีขนาดตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ถึง สามร้อยสิบห้า กิโลวัตต์เลยครับ เช่น โรงโม่หิน โรงยาง โรงแป้ง โรงสี และการผลิตในไลน์อาหารและเครื่องดื่มทั้งหมดครับ หรือแบรนด์อย่าง จี พี จี นะครับ มอเตอร์เกียร์ที่มีลักษณะเป็น Compact Design นำเข้าจากประเทศไต้หวัน เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมขนาดเล็กขนาดกลาง ขนาดตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง ถึง สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ครับผม เอฟ ไอ เอ็ม เอ็ม มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง เฟส สาม เฟส มอเตอร์เบรก ผลิตจากอิตาลี เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมทุกประเภท ขนาดตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ถึง สามร้อยสิบห้า กิโลวัตต์ครับผม วอลแม็ก เกียร์ทดแรงคุณภาพดี ราคาสมเหตุสมผลจากประเทศไต้หวัน เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมทั่วไป แรงบิดสูงสุดถึง สามพันสามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร เวนันเซติ มอเตอร์สั่นเขย่าแบรนด์อันดับหนึ่งของโลก ซึ่งนำเข้าจากประเทศอิตาลี เหมาะสมสำหรับอุตสาหกรรมทุกประเภท เช่น เครื่องคัดแยกขนาดหรือวัสดุ ถังไซโล โรงโม่หิน โรงยาง ตะแกรงร่อนคัดแยก โรงงานสัตว์ และโรงงานน้ำตาลเป็นต้น แรงเขย่ามากถึง สองหมื่นห้าพัน กิโลกรัม และสุดท้ายนี้นะครับ แบรนด์ Motovario ครับ ซึ่งเป็นเกียร์ทดรอบนำเข้าจากประเทศอิตาลีเลยครับ เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมทุกประเภท เช่นนะครับ งานอาหารงานเครื่องดื่ม และก็โรงน้ำตาลเป็นต้นครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นิวตันเมตรครับผม ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ VanichGroup นะครับ ครอบคลุมในระบบส่งกำลังของงานอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์เกียร์ เฟืองเกียร์ทดรอบ หรืออินเวอร์เตอร์ เมื่อรวมกับประสบการณ์อันยาวนานของทีมงานที่เป็นวิศวกรทั้งหมด คุณจึงมั่นใจได้เลยครับว่า ทั้งหมดนี้ VanichGroup จะมอบ solution ด้านระบบส่งกำลัง และช่วยสร้างศักยภาพในการแข่งขันของโรงงานของคุณให้เป็นอย่างดีครับผม โดยคลังสินค้าขนาดใหญ่ที่ทำให้มีสินค้ามาตรฐานพร้อมให้บริการได้ทันที ไม่จำเป็นต้องรอให้เสียเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบส่งกำลังแบรนด์ Motovario ที่เรียกได้ว่าเป็น top three ด้านระบบส่งกำลังทั่วโลก เรียกได้ว่ามีความพร้อมทั้งสินค้าและบริการไว้รองรับความต้องการของคุณอย่างแน่นอน หากผู้ประกอบการท่านใดนะครับที่ต้องการปรึกษาหรือติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบส่งกำลังในอุตสาหกรรม เครื่องพ่นไฟสำหรับโรงงานอาหาร หรือการใช้งานกับเครื่องผลิตไอน้ำหรือบอยเลอร์ ที่รับประกันคุณภาพ และประสิทธิภาพจากแบรนด์ยุโรปชั้นนำและยังมีราคาที่สมเหตุสมผล พร้อมทั้งมีทีมวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี สามารถติดต่อ VanichGroup ผู้จัดจำหน่ายสินค้า Motovario และระบบส่งกำลังอื่นๆ จากแบรนด์ยุโรปชั้นนำได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ดังนี้เลยครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตาม YouTube Channel Factory Choice เพื่อติดตามสินค้าอุตสาหกรรมที่น่าสนใจครั้งต่อไป หรือหากมีข้อสงสัยหรืออยากเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่คุณชอบ ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ และเราจะมีโปรโมชั่นดีๆผ่านทางเว็บไซต์ factory easy dot com พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ